กลับเข้าสู่เบรกสุดท้ายของหมอความมหาชนนะครับเบรกนี้แน่นอนว่าเราจะมาตอบคำถามของพี่น้องประชาชนที่ส่งข้อความมาหาเราในเพจ Facebook หมอความมหาชนนะครับคำถามแรกนะครับของ ท่านผู้ชมที่ส่งมานะครับเขาบอกว่าเขาขอเล่าย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วแม่ได้ซื้อบ้านซึ่งเป็นบ้านตึกแถวครับจุดประสงค์ก็คือข้างหน้าบ้านหลังนี้จะยกให้พี่ชายคนโตนะครับด้วยเหตุผลคือว่าเป็นเงินของพี่ชายคนโตที่ทำงานและให้แม่เก็บจนสามารถซื้อได้
ครับ ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยแม่ได้ให้พี่ชายคนโตไปเซ็นชื่อในโฉนดแต่พี่ชายคนโตเนี่ยนะฮะการศึกษาน้อยการอ่านการเขียนไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ครับเลยไปปรึกษากับพวกลูกๆอีก
ครับ
5-6 คน
ครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีคนที่ร้องเรียนมาด้วยนะครับว่าจะต้องให้ใส่อีกกี่คนเข้าไปให้ช่วยดูแลเผื่อข้างหน้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยจะได้ทำธุรกรรมกันได้ช่วยกันได้ก็เลยให้พี่ชายคนที่2ไปลงชื่อฮะแต่แม่ก็ได้พูดต่อหน้าพี่ชายคนที่2ว่าไม่ได้ให้แกนะพูดตรงๆแบบนี้ไม่ได้ให้แกนะ
ครับ
แค่ให้มาลงเผื่อช่วยดูแลกันข้างหน้านะครับก็ต้องโอนคืนให้พี่ชายคนโตด้วยซึ่งคำพูดนี้พี่น้องทุกคนได้ยินและรับทราบในจุดประสงค์นะครับว่า คืออะไรแต่เมื่อเวลาผ่านมาแม่ล้มป่วยแต่ก็ยังมีสติสัมปชัญญะนะฮะพูดคุยได้อยู่นะครับพูดกับลูกว่าถ้าแม่เป็นอะไรไปจะต้องให้พี่ชายคนที่สองโอนคืนมาเป็นของพี่ชายคนโตเท่านั้น
ครับ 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 ครับ
และหลังจากที่แม่ได้เสียไปแล้ว พวกเขา
ครับ
นะครับก็ได้ติดต่อไปหาพี่ชายคนที่สองให้โอนคืนตามจุดประสงค์ของแม่
ตามคำสั่งแม่
แต่ปรากฏว่าไม่เป็นอย่างนั้นครับเพราะกลับถูกเรียกร้องเงินคำถามที่จะถามท่านโกศลวัฒน์คือ
ครับ
เราต้องให้ด้วยเหรอถ้าไม่ให้ได้ไหม เขาเนี่ยบอกว่าถ้าไม่ได้จะไปฟ้องเจอกันที่ศาลหัวหมอมากเลย
ครับ ครับ ครับนี่แหละครับเห็นไหมครับว่าทุกเรื่องนะครับถ้าเจรจาตกลงกันไม่ได้
ครับ
สุดท้ายก็ต้องไปฟ้องที่ศาลเหมือนเรื่องพิพาทเมื่อสักครู่นี้
ครับ
นะครับทีนี้มาดูเรื่องนี้ครับอันนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าจะเอาที่ดินให้ใครอย่างเรื่องนี้มันเกิดมาตั้ง30ปีที่แล้วนะสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเขียนหนังสือเรื่องเซ็นนะครับก็ไม่ไปใส่ตรงนี้แหละครับคิดกันเองจริงๆแล้วถึงอ่านหนังสือเซ็นชื่อไม่ได้เขาก็ใช้ปั๊มนิ้วได้ปั๊มลายพิมพ์นิ้วมือได้ใส่ชื่อให้ชัดเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าจะยกที่ดินให้ใครซื้อที่ดินให้ใครเอาเงินลูกลูกคนนี้จ่ายเงินให้แม่เยอะแม่เก็บตังค์ได้ซื้ออยากใส่ชื่อลูกจะได้ตอบแทนเขาไปเขาเป็นคนให้เงินแม่มา
ครับ ครับ ครับ
ใส่ชื่อเขาเลยครับถ้าใส่ไม่ได้มีปัญหาการใส่สำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ทั่วประเทศอยู่ใกล้บ้านเข้าไปปรึกษาครับจะทำนิติกรรมยังไงให้ถูกต้อง กรณีอย่างนี้นะครับพอเกิดปัญหานี้ผู้ชายลูกชายคนที่สองบอกว่าใส่ชื่อเขาแล้วถ้าอยากได้ให้เอาเงินมาถ้าไม่เอาเงินมาไปฟ้องเอา
อืม
ตรงนี้นะครับต้องขอดูเอกสารนิดนึงขอดูโฉนดนะครับผมอยากให้ท่านที่ปรึกษาเข้ามาในรายการเรานะครับไปหาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ใกล้บ้านท่านอยู่จังหวัดไหนใกล้บ้านเอาเข้าไปถือโฉนดไปด้วยนะครับเอารายละเอียดที่มากกว่านี้สักหน่อยนะครับไปนั่งเล่าให้เขาฟังเขาจะดูครับว่ากระบวนการตรงนี้ขอดูเอกสารแล้วจะสามารถตัดสินใจแต่ข้อสันนิษฐานอันแรกกฎหมายบอกนะครับว่าใครที่มีชื่อในโฉนดคนนั้นกฎหมายสันนิษฐานว่าให้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงก่อน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจะหักล้างได้อย่างไรขอรายละเอียดท่านนะครับกับพี่น้องท่านที่ตกลงเนี่ยได้โปรดไปเล่าให้อัยการเพื่อรักษาสิทธิ์นะครับและอันดับแรกอัยการอาจจะเชิญพี่ชายคนที่สองเนี่ยครับมาเจรจาไก่เกลี่ยกันทั้งครอบครัวก่อน
อืม ครับ
จะได้ไม่ต้องฟ้องร้องกัน
อืม
ถ้าฟ้องร้องกันเมื่อไหร่ความเป็นพี่เป็นน้องก็จบ
ใช่ครับ
ถ้าไก่เกลี่ยตกลงกันได้ความเป็นพี่เป็นน้องก็รักษาไว้ได้เพราะฉะนั้น
อืม
อัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับไม่อยากให้ฟ้องร้องพี่น้องไม่ควรจะขึ้นศาลกันนะครับ
ครับ
มาหาอัยการครับเราจะไก่เกลี่ยเราจะประนอมข้อพิพาทตกลงกันได้ความรักความสามัคคีในครอบครัวยังมีอยู่และข้อพิพาทจบนะครับมาเถอะครับให้เราเจรจาไก่เกลี่ยกันก่อนไม่จำเป็นจริงๆนะครับไม่ต้องทำอย่างที่ร้องขอมาว่าท้าให้ไปฟ้องกันแล้วนะครับ
อืม ครับ อืม อืมของ่ายๆว่าอยากจะให้คุยกัน
ครับ
เรื่องนี้มันคุยกันได้
ครับ
นะครับถ้าเกิดไปฟ้องร้องขึ้นศาลขึ้นมาความเป็นพี่เป็นน้องจบแน่นอน
ถ้าดูใช่ครับถ้าดูตามเอกสารง่ายๆเนี่ยใครมีชื่อในโฉนดก็ได้เปรียบก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ของคนนั้น ครับ
แต่ว่าจะหักล้างยังไงเดี๋ยวขอดูหลักฐานแล้วมาว่ากันครับครับ
ครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เขาขอปรึกษานะครับเขาบอกว่าลูกสาวของเขาเนี่ยทำงานเป็นเสมียนที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายเนี่ยได้มีการกระทำการยักยอกทรัพย์ถูกจับได้
ครับ ครับ
และปรากฏฝั่งนั้นเขาก็ตีเงินเป็นตัวเลขออกมานะครับเป็นจำนวนเงิน
ครับ ครับ
210,000 กว่าบาท
ครับ
เขาถามอย่างนี้ครับ
ครับ
คุณโกศวัฒน์ขอทราบโทษในการจำคุกกี่ปีหรือจะขอไกล่เกลี่ยชดใช้เป็นรายเดือนตามกำลังที่จ่ายได้ไหม
ยักยอกทรัพย์ ครับ ถ้ายักยอกทรัพย์เนี่ยนะครับกฎหมายบอกว่าจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่ยักยอกเนี่ยมันเป็นความผิดในยอมกันที่ยอมความกันได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังมีทางออกนะครับ
ครับ อืม ฮะ
ไปเจรจาครับไปขอร้องไปขอคืนเงินเขา
ครับ
มีมากน้อยไปขอคืนไปขอร้องเจรจากันนะครับถ้าตกลงกันได้นะครับถึงแจ้งความแล้วก็ยอมความได้ถอนแจ้งความกันได้จบกันได้นะครับแต่อันดับแรกถ้าผิดนะครับอัยการแนะนำว่าต้องไปขอโทษกันก่อนครับ
อืม ครับ อืม
ผิดแล้วต้องสำนึกผิดก่อนแล้วก็ขอโทษแล้วก็เจรจาแล้วก็ขอร้องมีเงินเท่าไหร่คืนเขานะครับ
ครับ อืม ครับ
นะขอความเห็นใจบางรายอาจจะมีไม่หมดนะครับ
อืม
แต่ว่าคืนได้มากน้อย คนที่เขาเสียหายเขาจะเห็นความตั้งใจและความจริงใจที่คุณจะมันบรรเทาผลร้ายมาเยียวยานะครับจะได้ตกลงกันได้ครับแล้วก็ถ้าตกลงกันได้คดีจบได้ครับยอมความได้
โหนี่ อันนี้เป็นความรู้ที่ดีนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำผิดคุณไปขอโทษเขาก่อนสำนึกผิดก่อน
ถ้าผิดต้องขอโทษก่อนครับอันดับแรกแล้วเรื่องอื่นจะคุยกันง่ายขึ้นนะครับที่ผ่านมาคือคนไม่รู้ว่าใครผิดไม่รู้ว่าใครถูกนะวันนี้เนี่ยกระบวนการยุติธรรมประเทศไทยเนี่ยเรามาถึงจุดที่หลายคนนะครับได้ประโยชน์เขาบอกดีเสียประโยชน์เขาบอกไม่ดี
ครับ อืม อืม
ได้ประโยชน์หรือชนะคดีนะบอกยุติธรรมแต่ถ้าแพ้คดีบอกไม่ยุติธรรม
อืม เออ
แต่ความยุติธรรมจริงๆมันมีกฎหมายเขียนอยู่ครับ
ครับ
ครับ
เอาละครับคำถามสุดท้ายนะเพราะเวลายังเหลืออยู่นะครับพี่โกศลวัฒน์ครับ
ครับ ครับ
ดิฉันมีที่ดินมรดกจากตายายเพิ่งโอนมาเป็นชื่อของดิฉันเมื่อปีที่แล้วลุงป้าดูแลอยู่และอาศัยอยู่บนที่ดินนี้ค่ะ10
ครับ
ปีก่อนมีเพื่อนลุงป้าลำบากมาขออยู่อาศัย
ครับ
บอกว่าแค่ขออยู่นะ
ครับ
ขอจนลูกเรียนจบก็จะออกไปให้เป็นสัญญาปากเปล่าเชื่อใจกันปัจจุบันศาล
ครับ ครับ
ขึ้นศาลแล้วนะครับเรียกร้องให้เป็นของตัวเองอ้าว
ครับ ครับ
โดยตอนนี้ขึ้นศาลเนี่ยให้ลุงไปเป็นพยานด้วย และเขาบอกเขาแพ้เพราะเขาครอบครองมาเกิน10 ปี เดือดร้อนมากๆเพราะที่ดินที่เขาเรียกร้องไปเนี่ย มันอยู่หน้าที่เลยค่ะอันนี้ผมขออนุญาต ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกันและปัจจุบันจะต่อเติมบ้านด้วยดิฉันต้องทำยังไงลุงก็เครียดมากดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันเพราะเขาเป็นคนใจอ่อนนำพาคนนี้มาสร้างปัญหากับครอบครัวอยู่ที่ดิน ตัวเขาตัวคนร้องเรียนอยู่ที่กทมที่ดินอยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับโอ้ถ้าอยู่เชียงใหม่นี่ไม่ยากเลยนะครับเชิญไปพบกับอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เชียงใหม่นะครับในรายละเอียดเพราะว่าในคำถามเนี่ยวงเล็บมาให้เราด้วยนะที่ถามมาเนี่ยนะครับบอกว่า
ครับ
รายละเอียดลึกๆไม่ทราบค่ะนะครับเพราะฉะนั้นในคำถามมาเนี่ยยังไม่ได้ให้รายละเอียดลึกๆแต่อันนี้นะครับถ้าให้ผมอ่านแล้วก็คิดเองคร่าวๆนะครับก็คือยินยอมให้เขามาอยู่ในที่ดินหลังจากอยู่ไปอยู่มาอ้างครอบครองปรปักษ์แน่เลยถึงมีการไปขึ้นศาลแล้วในนี้บอกว่ารู้สึกจะแพ้ด้วยใช่ไหมครับ
อืม ครับ อืม โอ้แพ้ครับแพ้
แพ้เพราะเขาครอบครองมาเกิน10 ปีอันนี้เป็นเรื่องกฎหมายเรื่องครอบครองปรปักษ์นะครับเพราะฉะนั้น แพ้แล้วเนี่ยในกฎหมายเนี่ยยังสามารถอุทธรณ์ได้นะครับลองไปปรึกษาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ก่อนนะครับเอารายละเอียดมากกว่านี้มานั่งคุยกัน
อืม อืม
นะครับในทางกฎหมายเนี่ยคดีเนี่ยยังมีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
ครับ
แล้วก็เราโต้แย้งสิทธิ์ยังไงเดี๋ยวอัยการจะให้ความรู้แล้วชีวิตเราจะได้เดินไปต่อกันเพื่อให้ยุติธรรมกับทุกฝ่ายครับ
คือจริงๆเอกสารที่ท่านผู้ชมนั้นส่งมามันเป็นเพียงข้อความเพราะฉะนั้นเนี่ยทางคดีจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ทราบถึงรายละเอียดขนาดนั้นแต่ว่าแนะนำไปได้ว่าจะต้องไป1
ครับ
2 3 4ยังไงนะครับ
ครับ
ในคดีแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าผู้ถามเองเนี่ยเขาวงเล็บมาเลยว่ารายละเอียดลึกๆไม่ทราบค่ะ
เขายังไม่ทราบนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวส่งมาเพิ่มเติม
เขาเองก็ยังไม่ชัดเจนเคลียร์
ครับ
แต่เขาถามกว้างๆมาเพราะฉะนั้น
อืม
อยากได้คำตอบที่ถูกต้องไปพบเถอะครับอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์นี่บอกว่าที่ดินอยู่เชียงใหม่
ครับ อืม
นะครับไปพบตรงนั้นได้เลยนะครับหรือถ้าบอกว่าดิฉันอยู่กรุงเทพก็เข้ามาที่กรุงเทพครับเรามีหลายสาขาเข้ามาพบได้ครับ
ฮะ ครับ
มาหาความรู้แล้วเอารายละเอียดเพิ่มเติมหรือ ทางอัยการอยากรู้อะไรเราจะได้สอบถามท่านท่านจะได้โทรแล้วขอรายละเอียดครบถ้วนนะครับคำตอบจะชัดเจนถูกต้องแม่นยำที่สุดครับ
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้จากรายการหมอความมหาชนไปไม่มากก็น้อยวันนี้นะครับก็ขอบคุณท่านโกศลวัฒน์มากๆนะครับที่มา
ครับยินดีครับ
ร่วมพูดคุยกับเรานอกสถานที่นะครับวันนี้ที่วัดสุทัศน์เลยนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ